สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้ววันนี้กับเคล็ดลับง่ายๆสำหรับคนที่มีปัญหาร่องน้ำหมากลึก ริ้วรอยเยอะ มีปัญหารอยย่นบริเวณหน้าผากและหน้าเหี่ยวแห้งเคล็ดลับง่ายๆฟังให้จบแล้วทำตามมันบอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่ทำแค่เช้าเย็นห้านาทีเห็นผลชัดเจน
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง
รอฟังเฉลยและวิธีการทำให้หน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำลด ร่องน้ำหมากและริ้วรอยแห่งวัยค่ะมนแนะนำขั้นตอนวิธีการสำหรับมนมนใช้แล้วเห็นผลจึงบอกต่อเริ่มจากล้างหน้าปกติเลยค่ะและใช้สบู่หน้าเงาฟอกเป็นประจำทุกเช้าเย็นใช้คำว่าฟอกทุกเช้าเย็นแบบนี้เลยค่ะ และทำการนวด ให้ทั่วบริเวณใบหน้าและอีกหนึ่งเคล็ดลับของมนที่อยากจะแนะนำบอกต่อๆเลยคือเครื่องนวดนี่นะคะเครื่องนวดช่วยนวดกระชับยกกระชับส่วนที่มีปัญหาริ้วรอยแห่งวัย ร่องน้ำหมากค่ะ เครื่องนี้สามารถที่จะชาร์จแบตได้ไม่ใช้ถ่านและสามารถปรับระดับความแรงนี่นะคะ ชอบแบบเบา นุ่มกระชับหน้าหรือจะช่วยนี่นะคะนวดเพื่อยกกระชับปรับระดับได้เลยตัวนี้นี่นะคะจะช่วยทำให้ หน้าสะอาด และยกกระชับมากขึ้นตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีที่อยากจะแนะนำและบอกต่อเลยนะนวดเป็นประจำเช้าเย็นแค่ห้านาทีช่วยกระตุ้นการทำงานของใบหน้าช่วยลดสิวฝ้าและลดร่องน้ำหมากริ้วรอยแห่งวัยแบบนี้ได้ดีฟังเสียงนะคะ ช่วยนวดแล้วเราจะรู้สึกว่าหน้าเราอะนี่นะคะ หน้าเรากระชับและตึงขึ้นหลังจากที่เรานวดเป็นประจำทุกวันริ้วรอยที่เคยมีจะจางลงไปใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจะดีขึ้นเป็นเคล็ดลับหนึ่งที่มนอยากจะแนะนำนี่นะคะใช้เองใช้ดีจริงจึงบอกต่อแล้ววันนี้นอกจากจะแนะนำเคล็ดลับและวิธีการทำให้หน้าขาวใสยกกระชับหมดปัญหาริ้วรอยแห่งวัยแล้วมนยังจะแจ้งโปรโมชั่นดีๆสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำอยากจะแนะนำจริงๆสำหรับโปรเดือนนี้สบู่หน้าเงาค่ะปกติหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่นะหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้ได้ประมาณเดือนกว่ากับสองเดือนเลยนะสำหรับมนใช้ค่ะถ้ารับร่วมกันกับเครื่องนวดเครื่องนวดตัวนี้ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท สี่ร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคู่นี้ปกติหกร้อยสี่สิบบาทลดเหลือคู่ละห้าร้อยบาทค่ะลดเหลือคู่ละห้าร้อยบาทสบู่หน้าเงาและเครื่องนวดหน้าไม่พอนะคะไม่พอสำหรับมีโปรโมชั่นคู่นี้ห้าร้อยบาทแถมฟรี สบู่หน้าเงาอีกหนึ่งก้อน ซื้อสอง ปกติ ปกติ หกร้อยสี่สิบ บาท สำหรับคู่นี้นะ ลดเหลือ ห้าร้อย บาท ไม่พอแถมนี่ สบู่หน้าเงาราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอีกหนึ่งก้อน ส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านสำหรับคนที่มีปัญหาหน้า ฝ้ากระจุดด่างดำอยากจะแนะนำจริงๆ เพราะใช้ดีจึงบอกต่อค่ะ ทำเป็นประจำแบบเนี้ย เช้าเย็น ทำเป็นประจำแบบนี้เช้าเย็นปัญหาหน้าฝ้ากระจะค่อยลดและหายไป เคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ มนบอกเลยว่าอยากจะให้หลายๆคนที่มีปัญหา หน้าอยู่หายไปจริงๆ สังเกตได้เลยว่าหน้าตึงกระชับขึ้น ริ้วรอยแห่งวัยหายไป ปัญหาผด ปัญหาสิวค่อยๆลด